ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทานหมักหมูนะครับหมักหมูทอดนะครับไปกินข้าวเหนียวร้อนๆตอนเช้าแล้วก็ทำไข่สามารถทำไข่ได้นะครับ ก็ส่วนประกอบก็มีนะครับเป็นเนื้อหมูสันนอกนะครับอันนี้เราใช้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ก็เราก็มาทำการหั่นนะครับหั่นให้มันเป็นเส้นก่อนนะครับ หั่นให้ไม่ต้องบางมากนะครับ ครับอันนี้เราหั่นเสร็จแล้วครับคราวนี้เราก็จะมาซอยให้มันเป็นเส้นนะครับ ครับวิธีการซอยนะครับ นี่ครับซอยให้เป็นเส้นประมาณนี้ครับ นะครับแล้วตอนนี้เราก็หั่นหมูเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะเข้าสู่วิธีการหมักนะครับ ก็นี่ครับเราใช้เกลือนะครับ ใช้เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับนี่ครับ แล้วก็มีพริกไทยครับ1ช้อนครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็รสดีนะครับ1ช้อนเหมือนกันครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำตาลทรายนะครับ2ช้อนครับ แล้วก็ ซอสภูเขาทองนะครับฝาเขียวนะครับนี่ครับ2ช้อนโต๊ะครับ อันนี้ครับซีอิ๊วขาวนะครับ2ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ อันนี้ครับสุดท้ายครับ งานะครับเราก็ใส่แล้วแต่ความชอบนะครับใส่เยอะใส่มากก็ได้ครับ หลังจากเรา ผสมส่วนประกอบเข้ากันนะครับ แล้วก็มา คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นะครับค่อยๆขยำไปให้มันเข้ากันนะครับ นะครับ เข้าแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ